ปูตินระบุ รัสเซียจะไม่ผ่านร่างกฎหมายสมรสเพศเดียวกัน ตราบเท่าที่เขานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดี ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซีย เผยในช่วงประชุมหารือเกี่ยวกับแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า รัสเซียจะไม่ผ่านร่างกฎหมายสมรสเพศเดียวกัน ตราบเท่าที่เขานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดี แม้ว่าจะมีกระแสให้ใช้ผู้ปกครองคนที่หนึ่งและผู้ปกครองคนที่สอง แต่ผมเคยได้พูดผ่านสื่อเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปแล้ว และผมจะขอย้ำอีกครั้งว่า ตราบเท่าที่ผมนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดี สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น จะมีแค่พ่อและแม่เท่านั้น โดยผู้นำแดนหมีขาวรายนี้นั่งเก้าอี้ผู้นำประเทศมานานเกือบ ยี่สิบ ปี และคาดว่าวาระการดำรงตำแหน่งของเขาจะไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหลายฝ่ายเกรงว่าเขาพยายามหาช่องทางยืดขยายวาระการดำรงตำแหน่งออกไปอีก หรืออาจจะตลอดชีวิต เพราะต้องยอมรับว่าปูตินถือเป็นผู้นำที่มีชื่อเสียง และมีผู้คนชื่นชอบมากที่สุดคนหนึ่งของรัสเซีย ทุกครั้งที่เขาลงสมัครรับเลือกตั้ง มักจะกวาดคะแนนเสียงไปได้เป็นจำนวนมาก กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ แอล จี บี ที คิว ถือเป็นกลุ่มชายขอบในรัสเซีย อีกทั้งยังถูกเลือกปฏิบัติ และตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงบ่อยครั้ง โดยประเทศแห่งนี้มักมีข่าวเกี่ยวกับกระแสเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันเป็นระยะระยะ ตลอดระยะเวลาเกือบสองทศวรรษ ปูตินใกล้ชิดกับคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์และพยายามรักษาระยะห่างจากค่านิยมตะวันตก รวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว และความลื่นไหลทางเพศ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ ปูติน ของรัสเซีย ได้ลงนามรับรองกฎหมายห้ามไม่ให้ทำการเปลี่ยนแปลงเพศของบุคคลด้วยวิธีทางการแพทย์ ยกเว้นเพื่อรักษาความผิดปกติแต่กำเนิดเท่านั้น และห้ามไม่ให้เปลี่ยนแปลงเพศที่ระบุไว้ในกฎหมาย ซึ่งมีผลบังคับใช้ทันทีหลังประกาศบนเว็บไซต์ของรัฐบาล ที่มา The Standard World News